สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับผมพามาดูศูนย์การเรียนรู้เกษตรกรรมตามแนวพระราชดำริของทหารเรือบางพระนะครับ จุดนี้ก็จะอยู่ก่อนถึงวัดเขาช่องลมศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็จะเป็นแปลงเกษตรของพี่ๆทหารเขานะครับ ก็จะมีสินค้าเกษตรมากมายเลยนะครับ ครั้งแรกที่ผมไปวัดเขาช่องลมนะครับ ก็มองเห็นอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้แวะนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่2นะครับที่ไปวัดเขาช่องลมนะครับ ก็เลยแวะนะครับ นี่จะเป็นมะเขือเทศราชินีนะครับกำลังอยากจะปลูกอยู่พอดีเลยนะครับ ก็ถือเป็นการดูงานไปในตัวเลยนะครับ คุ้มเลยครับ สามารถขอถุงจากพี่ทหารนะครับ มาเลือกเก็บเองได้เลยนะครับ ขีดละ10 บาทเท่านั้นนะครับ จะได้ลูกไหนก็เลือกเอาตามใจชอบได้เลยนะครับ ส่วนแปลงนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะครับ ก็จะมีทั้ง green oak red oak นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับตรงนี้ก็ 3 ต้น 20 บาทนะครับ ก็เก็บใส่ตะกร้าไปจ่ายตังค์กับพี่ทหารได้เลยนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้ไปวัดเขาช่องลมนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ สินค้าสะอาดและปลอดภัยราคาถูกด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ